สวัสดียามบ่ายจ้าคลิปนี้กีมารายงานเรดาร์ของภาคอีสานเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้ 12 กรกฎาคม 2564 มีทางอีสานตอนบนและอีสานตอนล่างไปรับชมรับฟังกันเลยจ้าอีสานตอนบนตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแรงขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอศรีบุญเรืองอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอสังคมอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายอำเภอบ้านผืออำเภอหนองวัวซออำเภอเพ็ญอำเภอโนนสะอาดอำเภอสางค่อมอำเภอกูแก้วอำเภอบ้านดุงอำเภอศรีธาตุอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เลยเกือบทั้งจังหวัดอำเภอคอนสารอำเภอเมืองชัยภูมิอำเภอคอนสวรรค์อำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิอำเภอภูผาม่านอำเภอชุมแพอำเภอสีชมพูอำเภอหนองนาคำอำเภอเขาสวนกวางอำเภออุบลรัตน์อำเภอกระนวนอำเภอแวงน้อยอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครจังหวัดมหาสารคามเกือบทั้งจังหวัดจ้าอำเภอท่าคันโทอำเภอสมเด็จอำเภอนามนอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอลมสักอำเภอเมืองอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารอำเภอหัวตะพานอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญอำเภออาจสามารถอำเภอเสรภูมิอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองอำเภอปาติวอำเภอไซมุ่นจังหวัดยโสธรอำเภอราศีสไลอำเภอยางชุมน้อยอำเภอเมืองอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษอำเภอชุมพลบุรีอำเภอเมืองอำเภอขวาวศรีนรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิอำเภอปราสาทอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์อำเภอบ้านเหลื่อมอำเภอเมืองยางอำเภอพิมายอำเภอห้วยแถลงอำเภอชุมพวงอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดโคราชจังหวัดบุรีรัมย์เกือบทั้งจังหวัดจ้า อีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครอำเภอห้วยผึ้งอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นอำเภอลืออำนาจอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอบ้านด่านอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอศรีขอรภูมิอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์อำเภอขุขันธ์อำเภอขุนหาญอำเภอกันทรลักษ์อำเภอยางชุมน้อยอำเภอกันทรารมอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษอำเภอม่วง30จังหวัดอุดรธานีสปป.ลาวและกับประเทศกัมพูชาจ้ากลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอกันทรวิชัยอำเภอวาปีปทุมอำเภอนาเชือกอำเภอยางศรีสุราษฎร์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมาอำเภอแคนดงอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอปราสาทอำเภอเขาศรีนรินทร์อำเภอกาบเชิงอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์อำเภอตระการพืชผลอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอสิรินธรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและก็กัมพูชาจ้ากลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อเนาะหากมีข้อมูลอัปเดตกีจะฟ้าวมารายงานในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย